สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล โรคที่พบเยอะที่สุดในการทำนา ทุกๆแปลงนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า จะต้องเจอ โรคชนิดนี้อย่างแน่นอนก็คือ หนอนม้วนใบ ใบขาว สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่งเริ่มหัดทำนา นะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ แล้วลองเอาไปเป็นประสบการณ์เป็นแนวทางในการทำนาดู เพราะว่าผมบอกเลยว่า หนอนม้วนใบ ใบขาว ถ้าเราแก้ไขไม่ตรงจุด นะครับ เราจะสิ้นเปลืองทั้งเวลา และต้นข้าวเราก็จะกระทบ การที่เราจะป้องกัน หนอนม้วนใบเราจะทำอย่างไร เราจะรู้ได้ยังไงว่าแปลงนาเรา เริ่มจะมีหนอนม้วนใบระบาดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยในคลิปนี้ นี่เลยนะครับ ตัวเนี้ยที่อยู่ในภาพเนี่ย บางพื้นที่ก็อาจจะเรียกว่าแมงกะบี้ขาว บางพื้นที่ก็อาจจะเรียกว่าผีเสื้อขาว และมันมีหลายชนิดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะอ่าเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะ มันมีหลายหลายชนิดนะครับสำหรับผีเสื้อแบบเนี้ย ถ้าเห็นผีเสื้อแบบเนี้ย ผมจะบอกเลยว่าผีเสื้อตัวเนี้ย เขาไม่ได้กัดกินต้นข้าว เขาไม่ได้กัดกินใบข้าว แต่เป็นการที่เขาเข้ามาวางไข่ นะครับ เพื่อที่เขาจะขยายพันธุ์ และตัวอ่อนที่เขาฟักออกมา นั่นแหละ คือหนอนนะครับ เขาไปวางไข่นะคือหนอนม้วนใบนี่แหละ มันก็เหมือนดักแด้นะครับ ใช้ใบในการห่อตัวเพื่อป้องกันจากแสงแดด และสิ่งอันตรายภายนอก พอเขาเริ่มฟักตัวเขาก็จะเริ่มกัดกินใบข้าวเราเพื่อเป็นอาหารเนาะเนี่ยเลยลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนี่คือใบขาว ที่เกิดจากการวางไข่ของแมลงชนิดนี้ เนี่ยครับ อันนี้คืออีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเจอกันบ่อย นะ เจอได้ทั่วประเทศไทยเลยสำหรับผีเสื้อขาวหรือแมงกะบี้ขาว ถ้ามีตัวเนี้ย พี่น้องไปใช้ยาเพี้ย ไปใช้ยาฆ่าแมลงพ่นน่ะ มันตายเดี๋ยวมันก็มาใหม่ มันตายก็มาใหม่ แต่ก่อนมันจะตายมันวางไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราแก้ไขไม่ตรงจุดอย่างที่ผมว่าแหละ มันก็ได้ผล น้อย สัญญาณเตือนนะครับ และสาเหตุ ก็ให้สังเกตจากผีเสื้อขาวและแมลงหวี่ขาวเป็นหลัก ถ้าท่านลุยแปลงนา ท่านสำรวจแปลงนาแล้วท่านรู้สึกว่าเออ มันมีผีเสื้อขาวลงแล้วนะ มันมีแมลงหวี่ขาวตอนเย็นๆเนี่ยมันเยอะเลยนะ ให้พึงระวังไว้นะครับ หนอนกำลังจะลงแปลงนา พี่น้องเกษตรกร วิธีกำจัด ที่ดีที่สุดสำหรับผมและเป็นตัวยาที่ผมแนะนำพี่น้องมาอย่างยาวนาน และพี่น้องเกษตรกรก็ตอบโจทย์มานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผม ก็คือหนึ่งร้อยคนเนี่ย ก็ใช้ได้ผลทั้งหนึ่งร้อยคนเลยเพราะว่ามันเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูง กว่ายาตัวอื่นๆนะที่ผมเคยได้ลองมาอาจจะมียาดีกว่านี้แต่ผมยังไม่ค้นพบแต่ผมรู้สึกว่ายาตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ดีที่สุดสำหรับผมเนี่ย นะครับสำหรับยาทาคุมิเนี่ยมันชื่อยาทาคุมิอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปรูปร่างนะว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังก่อน ยาทาคุมิเนี่ย ขวดหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้ซื้อขวดหนึ่งเนี่ยมันจะมีขวดห้าสิบกรัมขวดร้อยกรัมถุงสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วแต่ขนาด ถ้าพี่น้องเกษตรกรซื้อถุงเนี่ยมันจะเป็นถุงใหญ่เลยถุงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าซื้อเป็นขวดมันก็อย่างที่ผมว่านี่แหละปริปริมาณหนึ่งร้อยกรัม ใช้ได้สิบไร่ นะครับหนึ่งร้อยกรัมใช้ได้สิบไร่ยังอ่าราคานะผมจะบอกราคาเลย ขวด ร้อยกรัมเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณเก้าร้อยบาท ก็จะเฉลี่ยอยู่ต้นทุนจะอยู่ที่ไร่ละเก้าสิบบาท ขวดละเก้าร้อยพ่นสิบไร่ ก็คือเก้าสิบบาท แต่ถ้าพี่น้องบอกว่า ผมอยากจะใช้เพื่อการป้องกัน เพราะว่ายาทาคุมิตัวเนี้ยมันสามารถคุมได้ถึงยี่สิบเอ็ดวันนะครับ อย่างแบบว่าอย่างเยอะๆเลยแต่ถ้าอย่างน้อยๆก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ เป็นยาเป็นยาแบบดูดซึมอ่ะมันจะปกป้องข้าวเราได้นาน ถ้าใครบอกอยากจะใช้แบบป้องกันก็ใช้ในปริมาณหนึ่งร้อยกรัม ต่อนาสิบห้าไร่ก็ได้นะครับ สิบถึงสิบห้าถ้ายิ่งเข้มข้นมันก็ยิ่งดีนะ ยาทาคุมิถ้าเราเอาไปผสมน้ำล่ะนะครับหลายคนใช้ถังสองร้อยลิตรอ่า หลายคนใช้กระติกเป้สะพายหลัง ใช้ปริมาณเพียงหกกรัมนะครับใช้นิดเดียวเห็นไหม ใช้หกกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรเขาจะมีช้อนตวงให้เราเลยช้อนหกกรัมนะครับเนี่ย หลังพ่นยาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหนอนจะค่อยๆตาย ใบที่ม้วนจะคายออก ทำให้เห็น ใบสีขาวทั่วแปลงนา พี่น้องเกษตรกรหลายท่านตกใจหลังพ่นยาทาคุมินะครับโทรกันมาเลยแทบทุกคนเลยบอกว่า เออเนี่ยผมพ่นไปแล้วเนี่ย มันผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยมันเป็นหนักกว่าเดิมอีกมันขาวทั้งแปลงเลย ที่มันขาวนั่นคือมันหายนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะต้อง มีความรู้ไว้นะ ใบขาวเนี่ยคือใบที่ว่ามันหายเพราะมันแบะออกปกติมันจะหุ้มไว้ใช่ไหมมันจะหุ้มไข่หุ้มตัวอ่อนไว้ แต่พอมันโดนยาตัวเนี้ยอ่าหนอนจะค่อยๆเป็นอัมพาตนะครับไม่ใช่ว่าฉีดปั๊บแล้วตายเลยเพราะว่าทาคุมิเนี่ยเป็นยาประเภทดูดซึม ยาดูดซึมเนี่ยคือยาที่พ่นไป แมลงหรือหนอนเนี่ยจะค่อยๆตายนะครับหลังจากพ่น ประมาณสามวันขึ้นไปแต่ถ้ายา ประเภทน็อก พ่นแล้วจะตายเฉียบพลันคือตายทันทีแต่ข้อดีของยาน็อกเนี่ย คือตายทันทีแต่ข้อดีของยาดูดซึมเนี่ยเขาจะค่อยๆตายแต่เขาจะ ดูดซึมอยู่ในใบนะครับมันก็จะเป็นพิษต่อแมลงพอแมลงตัวอื่นมา เกาะมากินเนี่ยเขาก็สามารถ ตายได้เหมือนกันเพราะว่าพวกยาดูดซึมเนี่ยมันจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในตัวแมลง และอยู่ได้นานกว่ายาดูดซึมยาดูดซึมเนี่ยมีฤทธิ์ไม่เกินสามวันนะพี่น้องเกษตรกรหลายท่านน่ะใช้ยาน็อกพ่น แล้วก็เดี๋ยวแมลงก็มาใหม่ตายนะครับตายเป็นแพเลยเคยเห็นไหมเวลาเขาลงอ่ะโอ้โหเพลี้ยกระโดดมาหรือว่าอะไรมาพ่นปั๊บตายแต่มันไม่มี ฤทธิ์ในการคุมป้องกันแต่ไอยาดูดซึมเนี่ยมันมีฤทธิ์ป้องกันได้นานกว่ายา น็อกนะครับก็ลองเลือกใช้กันเอาเองนะแต่ทาคุมิเนี่ยเป็นประเภทยาดูดซึม หนอนจะค่อยๆเป็นอัมพาตนะจากที่เคยสดชื่นสดใสเนี่ยเขาจะค่อยๆไม่ขยับตัวแล้วก็ค่อยๆแห้งตายไปในที่สุดและใบก็จะค่อยๆคลี่ออกมาทำให้เห็นใบสีขาวและมันก็จะค่อยๆสวยขึ้นนะครับหลังจาก มันแบะออกแล้ว นี่ก็คือตัวทาคุมิเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำ ลักษณะแบบนี้เลย อ่านี่นะครับก็ได้อะไรบ้างเห็นไหมหนอนใยหนอนอ่าชอนใบนะครับหนอนห่อใบข้าวหนอนกระทู้หลายจุด ท่านอ่าไม่ต้องไปเลือกใช้ ตัวอื่นนะถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกร อยากจะใช้ตัวเดียวให้จบก็คือตัวนี้เลยผมรับประกันนะถ้าใครติดตามช่องร่มโพชาแนลเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าตัวเนี้ย ที่หนึ่งในใจสำหรับผม ผมถึงเอามาแนะนำถ้าเกิดผมแนะนำไปแล้วมันใช้ไม่ได้ผลอย่างเงี้ยเออผมก็ต้อง โดนนะครับพี่น้องเกษตรกร ว่าเนาะว่าแล้วก็คอมเมนต์ในทางลบเพราะว่า มันก็บั่นทอนกำลังใจนะตรงเนี้ยแต่ผมก็ ทำนะครับสิ่งที่ดีๆพยายามจะแนะนำเนี่ยลักษณะขวดนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะเวลาท่านไปซื้อ ยาเสมอท่านต้อง จิตใจแน่แน่วนะครับอยากจะได้ยาตัวไหนต้องยาตัวนั้นถ้าพี่น้องไปซื้อเนี่ยมันไม่มีทาคุมิเนี่ยแล้วคนขายก็จะถามบอกว่า เป็นอะไรข้าวเราเราบอกว่าเป็นใบขาวหนอนม้วนใบโอ้นี่เลยเดี๋ยวจัดตัวนี้ให้อยู่แน่นอนเขาใช้เขาจะพูดหว่านล้อมเราจัดยามาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวบวก พอเราไปพ่นถ้ามันไม่ตายอ่ะ เขารับผิดชอบเราไหมเขาก็ไม่รับผิดชอบ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนยาตัวใหม่ให้เราเราก็เสียเงินซื้ออีกเขามีแต่ได้กับได้เรามีแต่เสียกับเสีย นะครับแต่ตัวเนี้ยถ้ายาดีจำผมไว้นะ ตัวเดียวก็อยู่ไม่จำเป็นต้องบวก ยาดียังไงก็อยู่นะตัวเดียวแค่นั้นแหละครับ โอเคนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่ อ่า อยากจะติดต่อ กับผมเนี่ย อยากจะติดต่อพูดคุยกันโดยตรง เรื่องปัญหาข้าว หรือว่าติดต่อเรื่องไก่ชน แม้แต่เรื่องจะอุดหนุนข้าวหมากนะครับ ก็ สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย สามารถติดต่อพูดคุยกับผมได้ โดยตรงเลยนะครับ เนี่ยเป็นแชทส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่แชทกลุ่ม แต่ถ้าท่านใดไปเพิ่มเบอร์โทรศัพท์นั่นนะระวังมิจฉาชีพนะ เพราะบางครั้งมันไม่ขึ้นนะครับ อ่า บางครั้งมันไม่ขึ้นที่ผม ผม ผม หลายคนบอกเออช่องร่มโพหยิ่งแบบว่าทัก ทักไปแล้วไม่ตอบ เนี่ยผมจะพูดเลยว่ามันไม่ขึ้นจริงๆครับ ให้สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้นะครับ ผมตอบ ผมตอบทุกแชทถ้าเป็น คิว อาร์ Code นี้ แต่ถ้าเป็น อ่า ไลน์ส่วนตัว ที่ว่าเพิ่มด้วยเบอร์โทรอย่างเงี้ย มันไม่ขึ้นจริงๆนะครับ มันมีปัญหาผมยังแก้ไขไม่ได้เลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ อ่า เดี๋ยวมาถึงเรื่องข้าวหมากนะครับ ผมขอฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงเนาะ เผื่อพี่น้องเกษตรกรที่เริ่มทำนาถ้าเกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะ ได้ข้าวดีๆนะครับ อยากจะอุดหนุน ทางช่องนะครับ ผมก็มีสินค้าอยู่ตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยก็คือข้าวหมาก ข้าวหมากเนี่ยมันจะเป็นอาหารไทยโบราณเลย เป็นการเอาข้าวเหนียวนะครับ มาหมักกับยีสต์ หมักกับแป้ง แล้วก็ เกิดเป็นตัวข้าวหมากเนี่ยที่เรากิน รสชาติก็จะหวานหอมละมุนนะครับ สำหรับสูตรเนี้ยที่ผมจะแนะนำเนี่ย อันนี้คือสูตรของนครสวรรค์เลย เป็นสูตรทางช่องร่มโพเองนะครับ ก็ขายมาหลายปีแล้ว แล้วก็ทุกคนก็ยอมรับ และผมก็เลยอยากจะลองให้พี่น้องเกษตรกรได้ลองชิมกัน เพราะว่าทานง่ายนะครับ ข้าวหมากของผมไม่ฉุน ผมทำแล้วผมส่งทันที ประโยชน์ของข้าวหมากเนี่ย ในตัวข้าวหมากเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์อยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าโปรไบโอติกนะครับ โปรไบโอติกเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง เขาจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายเนี่ยให้ร่างกายแข็งแรง เขาจะขยัด อ่า ขจัดสิ่งที่มันไม่ดีนะอยู่ในร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารก่อโรคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง อ่า สาร ต่างๆเลยที่มันไม่ดีแม้แต่เรื่องบำบัดเรื่องโรคที่เราเป็นแล้วเราไม่หายสักทีอ่ะ แบบอาการปวดท้อง อ่า ลำไส้ไม่ค่อยดีขับถ่าย ไม่เป็น อ่า เขาเรียกว่าขับถ่ายไม่เป็นปกติเนี่ยครับ ลองเอาไปทานดูนะ ปรับสมดุลโดยเฉพาะผู้สูงอายุอ่ะ ที่เขา ทานข้าวไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ลองเอาข้าวหมากไปทานแทนดูนะครับ เพราะว่าในข้าวหมากเนี่ยเขามีน้ำตาลซูโครสที่ที่ได้จากการหมักเนี่ยสามารถร่างกายเนี่ยเอาไปใช้ได้โดยตรงเลย กินปั๊บใช้ได้ปุ๊บเลย พอเรากินไปเนี่ยเราจะรู้สึก กระปี้กระเป๋าทันทีนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากน้ำตาลตัวนี้แหละ คนเป็นโรคเบาหวานก็สามารถกินได้ นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่น้ำ น้ำตาลตามท้องตลาด มันเป็นน้ำตาลที่เกิดจากการหมัก นะของข้าวหมาก ก็ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ท่านใดที่เคยฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยสิบเก้าเนี่ยผมบอกเลยว่าท่านต้องรับประทาน และก็ท่านใดที่กินยาปฏิชีวนะเนี่ย นะครับบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อยาแพ้อากาศยาพารากินเข้าไปเนี่ยไปฆ่าจุลินทรีย์ตัวนี้หมดและทำให้ร่างกายเราอ่อนแอป่วยๆอ่อนๆแอดๆเคยสังเกตไหม เราจะไม่หายขาดเลยเราจะแค่บรรเทาอาการเฉยๆเดี๋ยวเราก็กลับมาเป็นอีกนะครับลองเอาข้าวหมากตัวนี้ไปทาน เพื่อสร้างระบบระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นนะและมันต้านไวรัสได้ด้วยอย่างที่ผมบอกอะ วัคซีนโควิดก็คือไวรัสนี่แหละเราเอาไปกำจัดมันออกเนาะเป็นสิ่งที่ดีนะครับใครมีพ่อแม่ก็เดี๋ยวผมมีเก็บเงินปลายทางนะหรือว่าท่านใดอยากจะโอนก็ได้นะครับ อ่าอยากจะโอนมาก็ได้ก็ ผมบอกเลยว่าประโยชน์เยอะมากนะครับสำหรับข้าวหมากเนาะผมก็อยากขายนะครับผมก็อยากขายแล้วมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เลยเพราะว่าผมก็อยากขายเพราะว่าต้องหารายได้เนาะก็มีลูกเล็กเหมือนกันนะครับ ก็พยายามขายหลายๆทางและอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้รับของดีๆเข้าไป ลองทานดูนะครับลองทานดู ก็ถ้าท่านใดนะ ได้รับความเสียหายจากการขนส่งก็เดี๋ยวผมจะเคลมให้ฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินเปล่า ถ้าถุงแตกชำรุดอะไรเนี่ย ทักผมมาเดี๋ยวผมส่งให้โดยไม่ต้องออกค่าอะไรเลยผมส่งให้ฟรีๆเลย นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เข้ามาอุดหนุนก็ขอบคุณมากนะครับถือว่าเป็นกำลังใจนะให้ผมอยาก ทำคลิปนะครับให้แบ่งให้ความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรต่อไป โอเคนะสำหรับท่านใดอยากจะติดต่อผมโดยตรงเลยอ่ะพูดคุยกันโดยตรงเลยคิดว่าพิมพ์ไม่เก่งนะครับก็โทรมานะไม่ต้องเกรงใจเพราะทุกวันนี้ผมก็รับวันละประมาณ สามสิบสายอยู่แล้วนะครับก็ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สามนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สามตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ